การทำกิจการงานต่างๆก็ต้องใช้ปัญญา ยิ่งในยุคนี้ยุคที่เศรษฐกิจ ทั่วโลกมีปัญหา แต่คนมีสติมีปัญญาก็ แสวงหาทรัพย์ได้ แต่ก็ต้องอาศัยเรื่องของบุญวาสนาบารมีเป็นพื้นฐานเหมือนกัน บางคนอาจจะมีความคิดอ่านที่ดี แต่ว่า ทุนรอนในการที่จะทำธุรกิจมันก็ไม่มีอีก แต่ถ้าเกิดว่ามี ความพร้อม นะมีทั้ง ทานบารมีเก่าที่ทำมา ทานบารมีเก่าที่ทำมามีทุนด้วย มีสติปัญญาด้วยมีจิตที่ตั้งมั่น เป็นสมาธิก็สามารถคิดอ่านในการทำกิจการงาน ประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ยากแม้ว่า สภาวะเศรษฐกิจที่มีปัญหา แต่ว่าไม่ใช่มีทุกคนไป บางคนนั่นก็สติปัญญาน้อย ถ้าบวกกับความที่ไม่ขยัน ไม่กระตือรือร้นด้วย ก็ยิ่งจะมีความยากลำบาก ไปอีก มากๆเข้าก็ไม่มีหนทางที่จะ หาเลี้ยงชีวิตหาเลี้ยงทรัพย์หาเลี้ยงครอบครัว ก็อาจจะ คิด ผิดหลงผิด ถึงขั้นทำร้ายชีวิตก็มากเหมือนกันในยุคนี้ เพราะฉะนั้นมนุษย์นี่ ถ้ามีปัญญาพิจารณาแล้วก็อาจจะรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ วันวันหนึ่ง ผ่านไปผ่านไปเราดำรงชีวิตทั้งคนที่มีความสุขความทุกข์มันก็ไม่มีอะไรที่จะ เที่ยงแท้แน่นอน แต่ก็ยังดีว่า ความเป็นมนุษย์นี่ยังไม่ได้ทุกข์มากมายเท่าไหร่นัก ถ้าพูดถึงความทุกข์ ของจิตใจ อาจจะเป็นจิตของสัตว์นรกอย่างนี้ ก็มีความทุกข์มากไม่มีความผ่อนปรนเลยมีความทุกข์ตลอด ทางจิตใจ เป็นความทุกข์ทางจิตวิญญาณเนี่ย ถ้าไปถาม สัตว์นรกแล้วว่าถ้าเขาเกิดเป็นมนุษย์เขาจะทำอะไรเขาจะระลึกได้ขึ้นมาว่า เขาทำกรรมไม่ดีนี้มา เขาอยากจะกลับไปแก้ตัวใหม่ เกิดเป็นมนุษย์ก็จะสร้างความดี นะจะไม่ตนีทีเหนียวจะทำบุญทำทาน และจะไม่ลักขโมยของคนอื่นจะไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่น จะไม่ปล้นจี้ฆ่าจะไม่ เสพสุรายาบ้ายา ม้ายาเมา โคเคนยาไอต่างๆอันเป็นการทำลายประสาท เมื่อทำลายประสาทแล้วสติไม่มีปัญญาไม่เกิด นะจิตมันก็เตลิดไปเพราะไม่มีสมาธิ ขับรถก็ขับเร็วขึ้น ก็เกิดอุบัติเหตุทำร้ายตัวเองทำร้ายชีวิตคนอื่น หรือสติยับยั้งชั่งใจไม่มีมีความโกรธขึ้นมาก็อาจจะทำร้าย คนอื่นให้ถึงแก่ชีวิต ขึ้นมา นั่นก็เป็นกรรมที่ตัวเองต้องมารับทรมานอย่างนี้ คิดขึ้นมาได้ก็อยากจะแก้ตัว เกิดเป็นมนุษย์ก็จะ สร้างความดี หรือบรรดาสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย วันหนึ่งเราก็เห็นว่ามีแต่การหาอยู่หากินไปทั้งวัน ไม่พอที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องล่ะ ถ้าโชคดีหน่อยสัตว์บางอย่างมนุษย์ก็เอามาเลี้ยง มีความรักเช่นสุนัขก็ดีแมวก็ดี อย่างนี้เป็นต้นเขาก็รอดชีวิตมาได้เพราะความเมตตากรุณา ก็ต้องเกี่ยวข้องเหมือนกันว่า แมวนั้นสุนัขนั้นสัตว์นั้นก็คงจะเคยมีบุญ มีกรรมดีที่ได้สร้างมานะเพราะอีกหลายชีวิต ของสัตว์ก็ไม่มีใครที่จะไปดูแล อย่างนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องปล่อยไปตามกรรม แต่ถ้ามีคนดูแลแล้วก็มีคนรักษาให้อย่างดี ก็ต้องเกี่ยวกับ บุญที่ทำมาเหมือนกัน แต่ละชีวิตของสัตว์นี่ ก็เปลี่ยนแปลงได้ เขาก็เกิดมาเป็นคนได้เหมือนกัน นะเหมือนกับว่ามีแมวของหลวงปู่รูปหนึ่งท่านอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี ตายไปแล้วท่านบอกแมวตัวนี้มันตายไปแล้ว มันก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่ามันก็มีบุญเนี่ย หมดกรรมอย่างนั้นเขาก็เกิดใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าไปถามสัตว์ เดรัจฉานนั้นเขาก็คิดว่าถ้าเขาก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าเขาไม่หลงลืมเนี่ยเขาจะสร้างความดี เขาจะไม่สร้างบาปกรรมเป็นเหตุ เพราะมีความโลภมากมีความโกรธมากก็กลายมาเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้ หรือเป็นคนก็เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบเข้าในเรื่องแรงงาน นะใช้แรงงานคนอื่นเขาเอารัดเอาเปรียบก็ต้องมา ชดใช้เรื่องแรงงาน ให้กับมนุษย์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้องเป็นอันตรายมากการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็มีโอกาสดี แต่เมื่อมาถามมนุษย์อีก ถ้าเกิดมนุษย์นี่จะทำยังไงหรือไปถามเทวดาเทวดาก็บอกว่า เทวดานี่ก็มีความสุขมากเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนก็ต้องกลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์อีกนี่ การเกิดมนุษย์นี่นับว่าเป็นภพชาติที่ดีมาก ทีเดียว แต่พอคนเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะ ถ้าทุกข์มากเกินไปทุกข์จนไม่มีเวลา หรือว่าทำวิบากกรรมเอาไว้ในชาติมนุษย์นี่แหละ ก็ถูกจับเข้าไปกักขังอยู่ใน เรือนจำ ก็เหมือนกับว่าสัตว์นรกที่ถูกคุมขังแต่เป็นนรกในพื้นดินนี้ ก็คงจะมีความคิดเหมือนกันว่าออกมาแล้วก็จะสร้างความดี เหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่ามนุษย์ ที่มีโอกาสแล้ว ก็อาจจะเกิดความหลงไปอีกแหละ เมื่อ มีโอกาสอิสรภาพก็อาจจะทำกรรมไปเหมือนเดิมอีกเพราะว่า สู้กำลังของกิเลสในจิตใจไม่ได้ แต่มนุษย์ที่มีปัญญาแม้ว่าจะยากจน ก็มีสติปัญญาแม้ว่าจะมีเงินทองมากมายก็มีสติปัญญา แม้จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็มีสติปัญญาเพราะว่าเป็นผู้ที่สร้างสมอบรม สติปัญญามาแล้วนั่นเอง แต่คนไม่มีสติปัญญา มีความทุกข์ยากลำบาก ประการแรกไปถามว่า มีโอกาสอย่างนี้แล้วเนี่ย จะสร้างความดีไหมหรือจะทำอะไร มีโอกาสที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้ ก็คงจะเป็นคำตอบคล้ายๆกันส่วนใหญ่ว่าก็ต้องการความรวยก่อน นะต้องการความรวยมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย มองดูแล้วเห็นคนมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนั้นก็มีความสุขมากเลยทีเดียว เรานี่มันลำบากยากแค้น ป่วยไข้จะไปโรงพยาบาล ของรัฐบาลมันก็นะ คนมันก็แน่นไปหมดคิวมันก็ยาวจะถอนฟันสักครั้งหนึ่งก็นัดกัน6 เดือน แม้แต่พยาบาลอยู่ในโรงพยาบาล มีปัญหาเรื่องฟันก็ต้องนัดหมอเป็นเดือนๆน่ะคิวถึงจะว่าง <coughs> มันนานขนาดนั้น นะเราจะทนได้ไหมถ้าเจ็บปวดอยู่ต้องทุกข์ทรมานไปอีก1 เดือน แล้วคนที่ไม่มีจะไปคลินิกก็เสียเงินก็ต้องไปรัฐบาล เจ็บป่วยอย่างนั้นน่ะก็ต้องนัดหมออีก6 เดือนในโชคดีก็ได้3 เดือนอย่างเนี้ย มันทรมานมากทีเดียว เพื่อมาทรมานมากร่างกายมันทุกข์มากจะคิดให้มันพ้นทุกข์ออกไปเนี่ย ถ้าสติปัญญาไม่ได้สร้างมาก็คงเป็นไปยาก เขาจึงมองเห็นว่าเอ๊ะถ้าคนที่เขามีสตังค์เขาก็สบายสบายไปโรงพยาบาลเอกชน นะไปวันไหนก็ได้เขาก็ยินดีต้อนรับเพราะฉะนั้นมีเงินนี่มันก็สบายดีเหลือเกินนะ มันสบายมาก มันช่วยแบ่งเบาความทุกข์ที่มีได้ หรืออาหารแต่ละมื้อ นะคนยาก คนจนคนมีฐานะน้อยก็ลำบาก กว่าจะได้เงินมาวันสัก500 บาท นะ300 บาท400 บาทก็ต้องเอา หยาดเหงื่อแรงงานกำลังกายนี้ไปทุ่มเทไปแลกมา มันยากมากลำบากมาก แต่บางคนนั่น ก็ทำงานเพียงไม่กี่นาทีก็ได้มาแล้ว300 500นะ 1,000 10,000ก็มี อย่างนี้เพียงคนที่ไม่มีเนี่ยก็มองเห็นคนที่มีแล้วก็อยากจะมีบ้าง อยากจะรวยบ้าง อยากจะมีอะไรที่สมบูรณ์บริบูรณ์บ้างก็คิดอยู่ในใจเพราะมันทุกข์ยากลำบาก ยิ่งเป็นหนี้เป็นสินเขาแล้วคนเขาก็มาทวง นะไม่มีเงินที่จะ บริโภคอาหารก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขาไปกู้ไปยืม มันเป็นความทุกข์ยากลำบากมากเลยก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะเอาหน้าตาไปไหน ไปไหนก็เขาก็รู้ว่าคนนี้ เป็นคนที่สร้างหนี้สร้างสินไว้จะมาขอยืมเอาไปใช้เขาก็ไม่ให้ เพราะไม่มีปัญญาที่จะไปใช้เขานี่ปัญญานี่ ในการแสวงหาทรัพย์นี่สำคัญมันก็ต้องเริ่มเกิดขึ้นมาจากปัญญาจากการศึกษาเราเรียน เขียนอ่านมีอาชีพ ที่ดีซะก่อน แต่บางคนก็มีปัญญาแต่ปัญญาในทางที่ไม่ดี มีความรู้ทางคอมพิวเตอร์ก็เอาไปใช้ในทางเบียดเบียนคนอื่นเขาก็มาก อันนั้นก็ต้องไปเป็นกรรมเหมือนกันนะมีทรัพย์ทรัพย์ก็ต้องถูกคนอื่นเขาทำลายไปเหมือนกัน ทรัพย์นั้นก็สูญหายไปเหมือนกัน แต่ถ้าว่าคนเราเนี่ย มีสติปัญญาและใช้สติปัญญาในทางที่ดี ก็ย่อมที่จะ มีความสุขให้กับตัวเองกับครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานี้มีโอกาสที่ดีแล้วก็ต้องพยายามสร้างปัญญา เห็นไหมว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยเมื่อคนที่ยากไร้ ก็ตามแต่ว่า มีโอกาสมีบุญดีได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสำคัญคือมีปัญญามีศรัทธา เชื่อเลื่อมใสในเรื่องของบุญกุศล เพราะทำแล้วก็มีความอิ่มใจหรือว่าสุขใจความอิ่มใจสุขใจนี้ก็เป็นบุญในใจก็เทียบกับเงินทองไม่ได้ แม้บางครั้งเนี่ยเขาได้รับ โอกาสที่ดีที่จะถวายทานพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่มีเศรษฐีมหาเศรษฐีกษัตริย์ต้องการได้บุญขอทรัพย์ให้ทรัพย์สินเขาจำนวนมากเลยขอให้เขาได้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่า นะผู้ที่ยากไร้ก็ไม่ยอมที่จะ ให้บุญของตัวเองนี้ไปให้คนอื่นละจะเอาทรัพย์มาเท่าไหร่ก็ไม่เอาแล้ว เพราะบุญที่จะทำนี้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีบุญมากทีเดียว อันนี้คือท่านมีปัญญา ถ้ามีปัญญาจิตท่านจะต้องมีปิติมีความสุขใจฐานะข้างนอกแม้ว่าจะดูยากไร้ แต่ว่าฐานะจิตข้างในนั้นนะมีทั้งสมาธิความตั้งใจมั่น ในการสร้างความดีก็ต้องจิตก็ต้องมีความอิ่มใจสุขใจ ในการที่จะถวายทานพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปัญญาของท่านเห็นชัดอย่างนั้นท่านก็ไม่ยอม นะอย่างนี้เป็นต้นนั้นปัญญานี้ เป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นคนกลางคนเป็นผู้ใหญ่ ต้องอาศัยปัญญาปัญญาในการศึกษาเราเรียนเขียนอ่านในเบื้องต้น ถ้าเราเกียจค้านแล้ว ไม่รู้ไม่ศึกษาปัญญาก็ไม่มีอยู่ที่ความเพียรความวิริยะ บางคนมีปัญญามาความจำดีเรียนได้ดี เขาก็ไม่ต้องท่องบทสาธยายมาก แต่บางคนนั้นปัญญาน้อยแต่ว่ามีความเพียรมีความพยายาม คนอื่นเขาอ่านหนังสือหนึ่งจบ คนที่ปัญญาน้อยอ่านหนังสือมาสามจบนะเข้าไปก็เข้าได้ไปถึงเข้าได้ด้วยความเพียร เพราะคนจะสำเร็จ อะไรขึ้นมาได้ไม่ว่าการเรียนก็ด้วยความเพียรพยายาม การทำการงานก็มีความเพียรขยันหมั่นเพียร เอาจริงเอาจังทีเดียวนะไม่ขาดมีวินัยต่อการ ศึกษามีวินัยต่อการทำการงาน มีวินัยต่อการที่มาภาวนายิ่งการภาวนาแล้วนี่ยิ่งสำคัญ ถ้าเราขาดวินัยขาดการปฏิบัติที่ต่อเนื่องแล้วเนี่ยกิเลสมันก็จะเดินไป ความโลภความโกรธความหลงก็จะเดินไปเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเข้าใจธรรมะ โอกาสที่เราจะรู้ธรรมะโอกาสที่จะได้ทรัพย์อริยทรัพย์มามันก็ยากขึ้นมา แต่ผู้ที่มีปัญญานั้นจิตใจ ผ่องใส ท่านจึงว่าปัญญานี้เป็นแสงสว่างที่สำคัญแสงสว่างข้างนอกก็ส่องสว่างพอเราได้เห็น สิ่งทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้แหละ แต่แสงสว่างข้างนอกโลกเนี่ย พระอาทิตย์นี้จะส่องเข้าไปในใจเราให้เห็นความจริงไม่ได้ ความจริงที่เราจะเห็นนั่นก็ความจริงของอริยสัจคือกายก้อนนี้มันเป็นก้อนที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงอย่างนี้ต้องอาศัยปัญญาจากการปฏิบัติภาวนานั่นเองเพราะฉะนั้นโอกาสที่เป็นมนุษย์มาแล้วเนี่ย ในบางครั้งเนี่ยนะแม้ว่าสัตว์นรกเป็นพวกเปรตนี่เนี่ยมีโอกาสขึ้นมาในโลกมนุษย์เขาก็จะมาเตือนเลย ว่ามนุษย์อยู่อย่าประมาทนะให้ทำความดีเถอะ ดูเรานี่เราทุกข์ยากลำบากเสียเหลือเกินเนี่ยเราไปเป็นเปรตนี่เพราะทำกรรมไม่ดีเพราะฉะนั้นมนุษย์นี้ให้สร้างกรรมดี เอาไว้อย่าให้ไปตกนรกแบบเราเลย เขาก็มาเตือนสตินี่ก็มีเหมือนกัน หรือผู้ที่มีสติปัญญาเขาก็เตือนสติเราให้มีความขยันหมั่นเพียรเป็นเด็กก็ขยันเรียน เป็นผู้ใหญ่ก็ขยันทำงานหาที่พึ่งที่พิงของเราให้ได้ไม่ใช่พึ่งแต่พ่อแม่อย่างเดียวพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เราต้องศึกษาเราต้องค้นคว้าสร้างสติปัญญาเอาไว้ของเราให้ได้ให้มากที่สุดเรียนรู้ การงานเรียนรู้การบริหารจากพ่อแม่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เราอย่าไปติดอยู่ในความสุขและความสบายที่มีอยู่จากบุญเก่าที่เราได้สร้างมา เราต้องทำบุญใหม่ด้วย ไอ้เรื่องบุญเก่าบุญใหม่เนี่ย บางทีเศรษฐีในสมัยพุทธกาลน่ะก็ศรัทธาในนักบวชนอกศาสนา ก็ไม่ได้ศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่นางวิสาขานี่ศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระสงฆ์เดินผ่านหน้าบ้านมานางวิสาขาอยากจะใส่บาตรแต่พ่อของสามีไม่ศรัทธาจึงบอกว่านิมนต์พระคุณเจ้าเดินไปบิณฑบาตที่อื่นก่อนเถิดนะ บ้านนี้เขายังกินบุญเก่าอยู่ เศรษฐีพ่อของสามีมีความโกรธแค้นนางวิสาขามากเลยว่าทำไม เรามีเงินทองมากมายว่าเรากินของเก่าอยู่ กินของเก่ากินอาหารเก่าอย่างนี้แหละโอ้โหโมโหโกรธมากเป็นระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ย ถูกดูถูกว่ากินของเก่าอันนี้มันทำใจไม่ได้ มีปากมีเสียงกันมีการทะเลาะกันโต้เถียงกันแต่ในที่สุดแล้ว ก็สู้นางวิสาขาไม่ได้เลยคำว่ากินของเก่าก็คือบุญเก่า ที่ทำมานั่นเอง เศรษฐีก็เลยยอมจำนน เห็นว่านางวิสาขานี้มีปัญญามากแนะนำให้รู้จักกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก ต่อมา ท่านก็มีศรัทธาใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเรียกพระแม่วิสาขาว่านะเป็นแม่แล้วเนี่ยเมื่อก่อนเป็นลูกสะใภ้ตอนนี้เรียกเป็นแม่แล้ว มันก็เป็นแม่ทางธรรมนั่นเองได้รับความยกย่องแบบนั้นนี่เรียกว่าเศรษฐีนี้ไม่มีปัญญาแต่คบกับผู้มีปัญญาคือนางวิสาขาเป็นพระโสดาบันก็ชักจูง ให้ พ่อของสามีเกิดศรัทธาได้แต่ว่านางวิสาขานี่แม่วิสาขาต้องมีความหนักแน่นมั่นคงทีเดียวในความดี ถึงจะชักชวนคนอื่นให้สร้างความดีต่อไปได้แนะนำในธรรมะได้ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผู้ที่มีเงินทองมากมายแล้วก็ตาม เป็นลูกของเศรษฐี มีเงินมีทองก็อย่าไม่ประมาทละถ้าประมาทไปไป เสพยามายาบ้ายาเมา ยาไอซ์ต่างๆอีกติดยาเสพติดอีกนะประมาทอีกใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้องอีกก็เกิดปัญหาขึ้นมาในชีวิตได้ กรรมก็ตามมาอีก เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ในฐานของศีลธรรมความดีนั่นเอง ถ้ามนุษย์โอกาสได้เกิดขึ้นมาแล้วที่มันยากนักยากหนาท่านอุปมาอุปไมยมันก็อยู่ในทะเลนั่นแหละ มีไม้ไผ่ลำเดียวแล้วก็มีช่องอยู่สักช่องหนึ่งนะไม้ไผ่ นะ แล้วก็นานๆ100 ปีโผล่มาทีนึง ในทะเลนั่นก็มีไต้ฝุ่นพัดไปพัดมาแล้วไม้ไผ่ จะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะเต่าตาบอดนี่จะมาเจอไหมเนี่ย ที่จะมาเจอไม้ไผ่ลำนี้แล้วก็จะต้องเข้ามาตรงช่องของไม้ไผ่ให้ได้มันยากมันลำบากเพราะการเกิดเป็นมนุษย์นี่ท่านบรรยายอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบ ว่ามันยากลำบากเมื่อเราโอกาสที่ดีแล้ว ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบกับพุทธศาสนาแล้ว เราก็ไม่ประมาทแล้วเพราะสัตว์นรกโอกาสทำบุญก็ยากสัตว์เดรัจฉานก็ ทุกข์ยากลำบากเพราะร่างกายไม่มีโอกาสที่จะ สงบนิ่งเลย เหนื่อยไปทั้งวัน ถ้ามาเปรียบเทียบเหมือนกับคนที่ยังไม่มีศีลธรรมนั่นแหละ ทำงานไปทั้งวันทำงานมาแล้วก็กินเหล้าเมาสุรา อะไรไปอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสสร้างความดีก็อยากจะรวยอย่างเดียวแต่ก็ไม่มีหนทางที่จะรวยได้ แต่คนที่รวยแล้วมีแล้ว ถ้าไม่มีปัญญาก็ประมาทอีกเพราะความร่ำรวยนั้นเกิดจากบิดามารดาทำมา บิดามารดาแสวงหามาต่อๆกันมาเพราะบุญเก่า เราเกิดขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีบุญเก่าที่เป็นอย่างนั้น แต่ต้องสร้างบุญใหม่ต้องทำปัญญาของเราใหม่เราจะไม่ติดอยู่ในความสุขความสบาย อย่างนี้เป็นต้นเหมือนพระสงฆ์นี่แหละ ในสมัยครูบาอาจารย์ทำไมหลวงปู่มั่นยากลำบากมากทีเดียว ไปบิณฑบาตหมู่บ้านไหนเขาก็บอกว่าเป็นผีบ้าทั้งนั้นแหละใส่ชุดกรรมฐานนะชุดเข้มๆอย่างนี้ เขาก็บอกเป็นผีบ้าท่านต้อง พยายามที่จะสอนคนนะให้ศรัทธา ก็ไปท่านพยายามสอนคนให้ศรัทธาจนตั้งหลักพระกรรมฐานในสายภาคอีสานได้อย่างมั่นคงทีเดียวไปที่ไหนคนภาคอีสานเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปหมดมีความศรัทธาเลื่อมใส ในคำสอนของครูบาอาจารย์ที่นำธรรมะของพระเจ้ามาสอน ตลอดจนว่าคนในบ้านในเมืองต่างๆนั้นน่ะแล้วก็เริ่มศรัทธาเลื่อมใส คนในกรุงเทพคนในต่างจังหวัด จังหวัดอื่นๆก็เริ่มที่จะมีความศรัทธาในการปฏิบัติภาวนามากขึ้นเมื่อก่อนไม่รู้จัก หลักการปฏิบัติจนธรรมะนี้ก็ไปถึงเมืองนอกเมืองนาชาวต่างประเทศก็ศรัทธา เลื่อมใสก็มีสาขาของหลวงปู่ชาในต่างประเทศมากมายทีเดียว นะแม้ว่าท่านจะมาสักองค์หนึ่งอย่างหลวงพ่อสุเมโธเนี่ยท่านมาบวชได้องค์หนึ่งท่านตั้งใจปฏิบัติก็ทำประโยชน์ได้อย่างมากทีเดียวท่านก็ถึงพร้อมทั้งการศึกษาถึงพร้อมทั้ง ฐานะของท่านมาแล้วล่ะแต่ท่านก็เห็นว่ามันยังไม่ได้แก้ทุกข์ที่แท้จริงจึงมาปฏิบัติหาทางพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นพวกเรานี้ก็โอกาสดีนะที่มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะแล้วตั้งใจแล้วแม้ว่าข้างนอกเราอาจจะต้องการมีความร่ำรวยอยู่ก็ไม่ผิดอะไรเพราะว่าอยู่ในเรื่องของศีลธรรมเราไม่ได้ขโมยคนอื่นเขาเราไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นเขาหรือในบางครั้งเรามีโอกาสจะรวยมากมายมหาศาลได้ แต่ว่ามันเป็นการเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนประเทศชาติเป็นการคอร์รัปชัน ต่างๆเราก็ไม่เอานี่แหละคือคนรวยที่แท้จริง แม้ว่าจะมีน้อยก็เป็นคนรวยแม้มีมากก็เป็นคนรวยคือเป็นคนที่พอ หลวงพ่อชาเคยถามคนหนึ่งว่าเงินเดือนนะเท่าไหร่เขาบอกเงินเดือนประมาณ 5,000 บาทพอไหม พอครับ คนตอบว่าเงินเดือนพอนี้มันหายาก เพราะมีแต่คนไม่พอทั้งนั้น คนรวยก็ไม่พอคนจนก็ไม่พอเนี่ยแต่ถ้าคนรวยแล้วก็ไม่เบียดเบียนทรัพย์คนอื่นเขามีจิตใจแต่เมตตามีจิตใจกรุณา อยู่เสมอก็ย่อมจะมีความสุขเพราะความสุขนั้นมันดีกว่า นะความสุขกายสุขใจนี่ดีกว่าเพราะมีธรรมะถ้าคนไม่มีธรรมะแล้วจิตใจก็ห่อเหี่ยวถึงจะมีมากอะไรมากแต่ว่าจิตใจมันก็แห้งแล้ง ขาดความชุ่มชื้นในใจมีแต่ความที่ต้องการเมื่อมีความโลภต้องการมันก็ร้อนใจมันก็ร้อนมีแต่ความโกรธใจก็ร้อน มีแต่ความหลง ลุ่มหลงในทรัพย์สินสิ่งของทั้งหลายมันก็ยิ่งร้อนใหญ่เพราะไม่มีการที่จะเสียสละไปในที่สุดแล้วก็ตายไปกับความโลภความโกรธความหลงแล้วจะไปไหนล่ะ จิตใจติดอยู่ในทรัพย์เราก็คงเคยทราบกันดีนะก็มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเฝ้าทรัพย์ก็มากมายมาเกิดเป็นงูเหลือมบ้างเกิดเป็นจระเข้บ้างมาเฝ้าทรัพย์ต่างๆเนี่ย ก็มากมายครับเพราะฉะนั้นพวกเหล่านี้เกิดมาแล้วเกิดมาเพื่อสร้างคุณงามความดีพัฒนาจิตให้สูงขึ้นไปทีละน้อยละน้อย จนเราเห็นธรรมะอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญขอให้ตั้งใจให้เจริญในธรรมทุกการทุกๆท่านเจริญพร